สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SOFTRACK Podcast วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ซึ่งเป็นวันบริจาคโลหิตโลก หรือ World Blood Donor Day วันสำคัญที่องค์การอนามัยโลกกำหนดขึ้น เพื่อขอบคุณผู้บริจาคโลหิตทั่วโลก และเพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการมีโลหิตสำรองสำหรับช่วยชีวิตผู้คน รู้หรือไม่ว่าในแต่ละปีมีคนจำนวนมหาศาลที่ต้องการโลหิต ไม่ว่าจากอุบัติเหตุรุนแรง การผ่าตัดใหญ่ โรคเลือด หรือแม้กระทั่งหญิงตั้งครรภ์ที่เสียเลือดมากระหว่างคลอด และที่สำคัญที่สุดก็คือ เลือดไม่สามารถผลิตทดแทนได้ทางอุตสาหกรรม มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่สามารถช่วยมนุษย์ด้วยกันได้ การบริจาคเลือดเพียงหนึ่งครั้ง ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง แต่สามารถต่อชีวิตให้กับผู้ป่วยได้ถึง สาม คน นั่นคือพลังของการให้ที่ไม่มีเงื่อนไข ในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์การอนามัยโลกใช้คำขวัญว่า ยี่สิบ ปีแห่งการเฉลิมฉลองการให้ ขอบคุณผู้บริจาคโลหิต twenty years of celebrating giving Thank you blood donors เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของวันบริจาคโลหิตโลก และเพื่อยกย่องทุกหยดโลหิตที่เต็มไปด้วยความหวังและความห่วงใย สุดท้ายนี้ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีสุขภาพดี การสละเวลาเพียงน้อยนิดเพื่อบริจาคเลือด อาจหมายถึงทั้งชีวิตของใครบางคน วันนี้คุณพร้อมหรือยังที่จะเป็นฮีโร่เงียบที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตคนอื่นโดยไม่ต้องสวมผ้าคลุม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการ SOFTRACK Podcast ขอบคุณทุกการให้ที่มาจากหัวใจ